ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าวันหนึ่งลูกหลานตัวเล็กๆ ของเราที่อายุสัก 3-4 ขวบ จู่ๆก็เดินมาบอกเราด้วยท่าทีจริงจังว่า แม่คะ ตอนหนูเคยเป็นทหาร หนูถูกยิงตรงนี้ แล้วก็ชี้ไปที่หน้าอก
ครับ
หรือบอกว่าบ้านเก่าของหนูสวยกว่านี้อีกนะ อยู่ริมทะเล ทั้งๆที่เกิดมายังไม่เคยไปทะเลเลย ฟังแล้วคงทั้งทึ่ง ทั้งแบบขนลุกนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการระลึกชาติที่เกิดขึ้นกับเด็กๆ ทั่วโลกจริง
มันเป็นเรื่องที่ท้าทายความเข้าใจของเรามากๆเลยนะคะ
ๆ ครับ มันตั้งคำถามไปถึงแก่นเลยว่า ความทรงจำคืออะไร จิตสำนึกเรามาจากไหน ซึ่งเรื่องนี้มีนักวิจัยที่พยายามศึกษาอย่างเป็นระบบมานานแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องนี้แหละค่ะ จากข้อมูลงานวิจัยและบทความต่างๆ ที่รวบรวมมา เราจะมาสำรวจกันว่า ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร มีรูปแบบอะไรซ่อนอยู่บ้าง
แล้ววิทยาศาสตร์กับจิตวิทยามีคำอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราไม่ใช่การตัดสินว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่คือการสำรวจทุกแง่มุม เพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้รอบด้านที่สุด
ครับ
มาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยค่ะ เวลาเราพูดถึงความทรงจำในอดีตชาติเนี่ย ในทางวิชาการแล้วมันมีลักษณะเฉพาะตัวยังไงคะ มันต่างจากจินตนาการของเด็กทั่วไปยังไง
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ คือในงานวิจัยเขาจะนิยามไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า มันคือประสบการณ์ที่เด็กคนหนึ่งรายงานว่า ตัวเองเคยเป็นบุคคลอื่นในอดีต
ค่ะ
แต่จุดสำคัญคือมันไม่ใช่แค่ความฝันหรือเรื่องเล่าที่คิดขึ้นมาเล่นๆนะครับ แต่มันเป็นการซ้อนทับของตัวตนที่เกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วก็มีความต่อเนื่อง
อ๋อ
ส่วนใหญ่มักจะเริ่มปรากฏในเด็กอายุประมาณ 2-5 ขวบครับ
เดี๋ยวนะคะคำว่าซ้อนทับของตัวตนนี่น่าสนใจมากค่ะ หมายความว่าเด็กไม่ได้ลืมว่าตัวเองเป็นใครในปัจจุบัน แต่มีอีกตัวตนหนึ่งจากอดีตเข้ามาแทรกอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย เด็กยังคงเป็นตัวของตัวเองในปัจจุบัน รู้ว่าใครคือพ่อแม่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความทรงจำความรู้สึก หรือบางทีก็พฤติกรรมที่ผูกพันกับตัวตนในอดีตอย่างชัดเจนมาก
เหมือนมีข้อมูลสองชุดอยู่ในคนคนเดียวกัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
โห พอเป็นแบบนี้แล้วมันดูซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจินตนาการไปเรื่อย ๆ แล้ว
ครับ
แล้วพอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลก ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า มันมีจุดร่วมอะไรที่เหมือนเหมือนกันบ้างไหมคะ เหมือนมี pattern บางอย่างที่ทำให้นักวิจัยต้องหันมามองเป็นพิเศษ
มีครับ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดเลยจากการศึกษาในปี 2021 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Explore เนี่ยเขารวบรวมเคสจากทั่วโลกและพบรูปแบบที่เกิดซ้ำๆกันอย่างน่าประหลาดใจ
ยังไงบ้างคะ
อย่างแรกที่ชัดมากคือช่วงอายุครับ เด็กมักจะเริ่มพูดถึงเรื่องพวกนี้ตอนประมาณ 2-3 ขวบ แล้วความทรงจำก็จะค่อยๆ จางหายไปเองตอนอายุประมาณ 7-9 ขวบ
อ๋อ ซึ่งก็เป็นช่วงที่เด็กเริ่มเข้าโรงเรียนพอดี
ใช่ครับ
เริ่มมีโลกของตัวเอง มีสังคม มีข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต มันเหมือนกับว่าความทรงจำในปัจจุบันค่อยๆ เข้ามาเขียนทับข้อมูลเก่าไป
ถูกต้องครับ แล้วเรื่องรายละเอียดที่เด็กเล่าล่ะครับ
ละเอียดแค่ไหนคะ
ละเอียดจนน่าตกใจเลย หลายกรณีเด็กสามารถบอกชื่อคนในครอบครัวเก่าได้ บอกชื่อเมืองที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือเล่าเหตุการณ์สำคัญได้เลย
โห
แต่จุดร่วมที่พบได้บ่อยที่สุดและน่าสนใจที่สุดคือ เรื่องราวการเสียชีวิตครับ
การเสียชีวิตเหรอคะ
ครับ ข้อมูลจำนวนมากชี้ว่า ความทรงจำส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับการตายที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การถูกฆาตกรรม หรือการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ฟังแล้วก็หดหู่นะคะ ที่ความทรงจำซึ่งติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาได้ กลับกลายเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตที่แล้ว
ครับ แล้วมันก็มีรายละเอียดที่แปลกไปกว่านั้นอีก คือประมาณ 20%ของเคสที่ศึกษาเนี่ย เด็กจะเล่าถึงช่วงพักระหว่างชาติได้ด้วย
ช่วงพัก หมายถึงช่วงระหว่างตายกับเกิดใหม่หรอคะ
ใช่ครับ โดยบอกว่ามีระยะห่างเฉลี่ยประมาณ 16 เดือน หลังเสียชีวิตในชาติก่อน ก่อนจะมาเกิดใหม่
พอฟังว่าความทรงจำส่วนใหญ่เป็นการตายที่รุนแรง ก็เลยสงสัยว่า แล้วมันทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในปัจจุบันบ้างไหมคะ เด็กพวกนี้จะกลายเป็นคนขี้กลัว หรือมีพฤติกรรมแปลกๆ ที่เชื่อมโยงกับเรื่องที่เขาเล่าหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบคือ ส่งผลชัดเจนเลย โดยเฉพาะเรื่องของความกลัวและความชอบ หรือที่เรียกว่าโฟเบีย
อ๋อ
มันมักจะมีความเชื่อมโยงกับวิธีการเสียชีวิตในชาติก่อนอย่างน่าสนใจ เช่น เด็กที่จำได้ว่าเคยจมน้ำตาย ก็จะกลัวน้ำมากเป็นพิเศษในชาตินี้โดยไม่มีเหตุผลอื่น
หรือเด็กที่จำได้ว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก็อาจจะกรีดร้องทุกครั้งที่ต้องนั่งรถ
ใช่เลยครับ เหมือนกับว่าความบอบช้ำทางจิตใจมันส่งต่อมาด้วย
อือหือ
แล้วมันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ยังมีประเด็นที่น่าทึ่งกว่าอีกคือเรื่อง ปาน หรือตำหนิบนร่างกาย
ปานเหรอคะ
ครับ ในบางกรณีพบว่าเด็กมีปานหรือแม้กระทั่งความผิดปกติทางร่างกายมาแต่กำเนิด ในตำแหน่งที่สอดคล้องกับบาดแผลฉกรรจ์ที่ทำให้เสียชีวิตในชาติที่แล้ว
เดี๋ยวนะคะ เรื่องปานนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะ คือเรื่องความทรงจำเรายังพอจะถกเถียงได้ว่าเป็นเรื่องทางจิต เป็นเรื่องของสมอง
ครับ
แต่ปานนี้มันคือหลักฐานทางกายภาพเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดที่ นักวิจัยที่เชื่อเรื่องนี้เขายกมาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือจุดที่ทำให้ดรเอียน สตีเวนสันผู้บุกเบิกการวิจัยเรื่องนี้ให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะมันเป็นหลักฐานที่จับต้องได้และตรวจสอบได้
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความสามารถพิเศษด้วยครับ ที่เรียกว่า xenoglossy
ซีโนกลอสซี่คืออะไรคะ
คือการที่เด็กสามารถพูดภาษาที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนในชีวิตนี้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งเชื่อว่าเป็นภาษาที่เคยใช้ในอดีตชาติ
โห โดยเฉพาะเรื่องปานที่ตรงกับบาดแผล มันทำให้อดสงสัยไม่ได้เลยว่า แล้วฝั่งวิทยาศาสตร์กระแสหลัก โดยเฉพาะนักจิตวิทยา เขาจะอธิบายเรื่องที่ดูจับต้องได้แบบนี้ว่ายังไงคะ
แน่นอนว่าในทางจิตวิทยาเขาก็มีกรอบคำอธิบายที่แข็งแรงอยู่ครับ อย่างแรกที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดคือเรื่องของความทรงจำที่ผิดพลาด หรือ false memories
ความทรงจำที่ผิดพลาด
ครับ แนวคิดนี้มองว่าความทรงจำเหล่านี้อาจไม่ได้มาจากอดีตชาติจริง ๆ แต่เป็นความทรงจำที่ถูกสร้างขึ้นมา
ถูกสร้างขึ้นมา หมายถึงแบกอาจจะไปได้ยินเรื่องราวต่างๆ จากทีวี จากที่ผู้ใหญ่คุยกัน แล้วก็เอามาประติดประต่อเป็นเรื่องของตัวเองโดยไม่รู้ตัว แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนที่เราบางทีก็จำไม่ได้ว่าเรื่องที่เล่าอยู่เป็นความจำของเราจริง ๆ หรือเป็นเรื่องที่เคยฟังจากพ่อแม่บ่อยๆ จนคิดว่าเป็นของเราเอง
นั่นเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากครับ เป็นไปได้ว่าเด็กอาจจะซึมซับข้อมูลจากสิ่งแวดล้อม แล้วสร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมา หรืออาจจะได้รับอิทธิพลจากคำชี้นำของผู้ใหญ่โดยไม่ตั้งใจ
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเรื่องภาวะ dissociation หรือการตัดขาดจากสภาวะรอบตัว มีงานวิจัยที่พบว่าเด็กที่รายงานความทรงจำอดีตชาติ อาจมีแนวโน้มที่จะมีภาวะนี้สูงกว่าเด็กทั่วไปเล็กน้อย
แต่
แต่ต้องย้ำนะครับว่ายังอยู่ในเกณฑ์ของเด็กปกติ ไม่ได้เป็นอาการป่วยทางคลินิก
น่าสนใจค่ะ แล้วประเด็นที่ว่าความทรงจำส่วนใหญ่มักเป็นการตายที่รุนแรงล่ะคะ ตรงนี้จิตวิทยาอธิบายว่ายังไง
จุดนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับประเด็นเรื่องภาวะกระทบกระเทือนทางจิตใจ หรือ trauma ครับ งานวิจัยบางชิ้นพบว่าเด็กบางคนมีอาการคล้ายกับโรค PTSD
PTSD
ครับ Post Traumatic Stress Disorder เมื่อเล่าถึงความทรงจำเหล่านั้น มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า หรือจริง ๆ แล้วเด็กอาจจะมีความเครียดหรือความกระทบกระเทือนใจบางอย่าง ที่อธิบายไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
และสมองก็พยายามสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับอดีตชาติขึ้นมา เพื่ออธิบายความรู้สึกเหล่านั้น
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสมองพยายามสร้างเรื่องเล่าที่สมเหตุสมผลขึ้นมา เพื่ออธิบายความรู้สึกกระทบกระเทือนใจที่หาที่มาที่ไปไม่ได้
ครับ และอีกปัจจัยที่สำคัญมากก็คืออิทธิพลจากครอบครัว
อันนี้แน่นอนเลยค่ะ
โดยเฉพาะในครอบครัวที่อาจจะกำลังโศกเศร้ากับการสูญเสียคนรักไป ความปรารถนาลึกๆ ที่จะให้คนคนนั้นกลับมา อาจทำให้ผู้ใหญ่ตีความคำพูดของเด็กไปในทางนั้นโดยไม่รู้ตัว และก็อาจจะเผลอให้ข้อมูลชี้นำแก่เด็กไปเรื่อย
คำอธิบายทางจิตวิทยานี้ก็ดูจะครอบคลุมหลายกรณีนะคะ แต่ก็ยังติดใจเคสที่เด็กบอกข้อมูลที่ตัวเองไม่น่าจะรู้ได้จริง ๆ แล้วมันก็ดันไปตรงกับเรื่องจริง
ๆ ครับ
ซึ่งมันก็ไปคล้ายกับอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยคือ ประสบการณ์เฉียดตายหรือ Near Death Experiences NDE
ใช่ครับ และกรณีศึกษาจาก NDE นี่แหละครับ ที่มักจะถูกยกมาเป็นข้อโต้แย้งต่อคำอธิบายทางจิตวิทยาล้วน
เรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจอยู่ 2 กรณีใช่ไหมคะ กรณีแรกคือเรื่องของคุณอนิตามัวจานี
ๆ ครับ
เธอป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขั้นสุดท้ายจนโคม่า หมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่กี่ชั่วโมง แต่ในช่วงเวลานั้น เธอเล่าว่ารู้สึกเหมือนวิญญาณออกจากร่าง แล้วเห็นภาพต่าง
ที่น่าทึ่งคือ เธอเห็นภาพพี่ชายของเธอกำลังรีบนั่งเครื่องบินมาดูใจ เพราะทราบข่าวว่าเธอกำลังจะเสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่ได้รับการยืนยันในเวลาต่อมา
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งในภาวะโคม่าเธอไม่น่าจะรับรู้ข้อมูลภายนอกแบบนั้นได้เลย
ครับ
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เธอเห็นภาพอดีตชาติที่ตัวเองอายุมากกว่าพี่ชาย และมีความรู้สึกเหมือนเป็นแม่ของเขา ทั้งๆที่ในชาตินี้พี่ชายอายุมากกว่าเธอ
ครับ อีกกรณีหนึ่งก็ของคุณเดวิดโมควิน เขาโคม่าจากโรคปอดบวมรุนแรง แล้วก็จำได้ว่าตัวเองเคยเสียชีวิตจากเครื่องบินตกแล้วถูกไฟคลอก
เรื่องนี้ติดอยู่ในใจเขามาตลอดเลย
หลายปีต่อมามีหมอดูบอกเขาว่า ชาติที่แล้วเขาเป็นนักบินที่เสียชีวิตขณะพยายามนำเครื่องบินขับไล่ลงจอดในวันคี่ของเดือนพฤศจิกายน ปี 1944
เป็นข้อมูลที่เจาะจงมากเกินกว่าจะเดาสุ่นได้
มากครับ ลูกสาวของเขาเลยลองเอาข้อมูลนี้ไปค้นหาดู แล้วก็เจอเรื่องที่น่าขนลุก
เจออะไรคะ
เธอพบว่ามีนักบินชื่อกัปตันไฟเออร์ เสียชีวิตในวันคี่ของเดือนพฤศจิกายน ปีนั้นจริงๆ ขณะพยายามนำเครื่องบิน P-51 Mustang ที่กำลังลุกไหม้ลงจอด
P-51 Mustang
ที่น่าทึ่งไปอีกคือ P-51 เป็นเครื่องบินรุ่นโปรดของคุณเดวิดมาตลอดชีวิต และพอถูกถาม เขาก็สามารถบอกชื่อผู้บังคับบัญชาและพ่อแม่ในชาตินั้นได้อย่างถูกต้อง
โห
กรณีศึกษาแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้นักวิจัยอย่างดรจิมบีทักเกอร์ ซึ่งสืบทอดงานวิจัยต่อจากดรเอียนสตีเวนสันมองว่าคำอธิบายทางจิตวิทยาอย่างเดียวอาจจะยังไม่เพียงพอ
ค่ะ มันยังมีบางอย่างที่ต้องสืบสวนกันต่อไป
ครับ
ซึ่งก็นำเรามาสู่มุมมองทางเลือกอื่น ๆ ที่ถึงแม้จะยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง แต่ก็น่าสนใจ มีทฤษฎีหรือแนวคิดอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีหลายแนวคิดที่พยายามจะอธิบายช่องว่างตรงนี้ครับ ทฤษฎีหนึ่งคือ เรื่องการเชื่อมต่อของจิตสำนึก หรือ consciousness linking
การเชื่อมต่อของจิตสำนึก
ครับ ที่มองว่าจิตสำนึกอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสมอง แต่อาจสามารถเชื่อมต่อหรือรับรู้ประสบการณ์ของคนอื่นได้ ผ่านช่องทางบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ
เช่น โทรจิต หรืออะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันอยู่นอกกรอบวิทยาศาสตร์กระแสหลักไปไกลมาก
ค่ะ มันเหมือนกับว่าเรากำลังพูดถึงความเป็นไปได้ที่ว่า ข้อมูลมันอาจจะไม่ได้ถูกทำลายไปพร้อมกับสมอง
ใช่ครับ ซึ่งก็ยังเป็นแค่แนวคิด แต่ในทางปฏิบัติแล้ว มันก็ยังมีข้อโต้แย้งอื่น ๆ อีกเยอะเลยสำหรับเคสต่างๆ ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่การมองว่าเป็นแค่จินตนาการของเด็กที่ซับซ้อน อาจเป็นการหลอกลวง หรือเป็นความต้องการทางจิตสังคมของครอบครัว ไปจนถึงภาวะทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนขึ้น อย่างคริปโตเมเนีย
คริปโตเมเนียนี่ใช่แบบที่เราเคยได้ยินเพลงมาแล้วลืม แต่พอมาแต่งเพลงเองดันได้ทำนองคล้ายๆกัน แล้วคิดว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมาก คือการจำสิ่งที่เคยรู้ หรือเคยได้ยินมาได้ แต่ลืมไปแล้วว่ารู้มาจากไหน เลยคิดว่าเป็นความคิดหรือความทรงจำของตัวเอง
ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้กับเด็กที่บังเอิญไปได้ยินเรื่องราวของใครคนหนึ่งมา
ถูกต้องครับ แล้วนำมาเล่าเป็นเรื่องของตัวเองในภายหลังโดยไม่รู้ตัว อีกภาวะหนึ่งที่คล้ายกันคือพารามเนเซีย หรือภาวะที่ความทรงจำเกิดการบิดเบือนไป
หูมีคำอธิบายที่เป็นไปได้เยอะมากจริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่าในด้านหนึ่งเรามีคำอธิบายทางจิตวิทยาที่สมเหตุสมผล แต่อีกด้านหนึ่งเราก็มีเคสที่มีรายละเอียดเฉพาะเจาะจงที่ยากจะปฏิเสธ
ครับ
แต่หลังจากถกเถียงกันเรื่องที่มาที่ไปทั้งหมดนี้ มีอีกคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ แล้วประสบการณ์เหล่านี้มันส่งผลต่อชีวิตของคนที่มีความทรงจำแบบนี้อย่างไรบ้างคะ
อืม
การต้องแบกรับความทรงจำของอีกชีวิตหนึ่งไว้ มันเป็นภาระหรือเป็นของขวัญกันแน่
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันคือชีวิตจริงของคนคนหนึ่ง มีงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงกับผู้ใหญ่ 42 คน ที่ยังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับอดีตชาติอยู่
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
พบว่าส่วนใหญ่ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข และมีประสิทธิภาพเหมือนคนทั่วไปครับ ประสบการณ์เหล่านี้ส่วนใหญ่ส่งผลกระทบในเชิงบวก หรือเป็นกลางต่อชีวิตของพวกเขา
ส่งผลบวกในแง่ไหนบ้างคะ
สำหรับผู้เข้าร่วมวิจัยประมาณครึ่งหนึ่ง ความทรงจำนี้ช่วยตอกย้ำความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับผู้คนและโลกมากขึ้น
อืม
และที่สำคัญคือมันช่วยลดความกังวลเรื่องความตายลงไปได้อย่างมาก
ลดความกังวลเรื่องความตาย
ครับ มีคำพูดจากผู้เข้าร่วมการศึกษาคนหนึ่งอายุ 26 ปีที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ตอนเด็กๆ ผมสูญเสียปู่ย่าตายายไป ประสบการณ์นี้ช่วยบรรเทาความเสียใจได้มาก เพราะผมเริ่มเข้าใจว่าพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง
โห
เขาอาจจะทรมานในตอนท้าย แต่ก็อาจจะมีจุดเริ่มต้นใหม่รออยู่
เป็นมุมมองที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าความทรงจำนั้นจะมาจากไหนก็ตาม แต่แค่การมีมุมมองแบบนี้ก็เปลี่ยนวิธีการรับมือกับความสูญเสียไปเลย
ใช่ครับ
แต่แน่นอนว่าคงไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ต้องต่อสู้กับความกลัวหรือโฟเบียที่เชื่อมโยงกับวิธีการเสียชีวิตในอดีตชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจพวกเขาอยู่เรื่อย
แล้วถ้าให้เลือกล่ะคะ เขารู้สึกพอใจกับชีวิตในปัจจุบันมากกว่าไหม
จากข้อมูลพบว่า คนส่วนใหญ่ชอบและพึงพอใจกับชีวิตในปัจจุบัน มากกว่าชีวิตในอดีตที่พวกเขาสามารถจำได้ครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวการระลึกชาติกันอย่างรอบด้านจริง ๆ ตั้งแต่การทำความเข้าใจลักษณะของมัน รูปแบบที่น่าสนใจไปจนถึงคำอธิบายในมุมจิตวิทยา และก็ยังมีกรณีศึกษาที่ท้าทายคำอธิบายเหล่านั้น
ครับ รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับชีวิตของผู้คนด้วย
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ก็คือ วิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายสำหรับปรากฏการณ์นี้ครับ มันยังคงเป็นพื้นที่สีเทาที่อยู่ระหว่างการสืบสวน
อืม
เรามีกรอบความคิดทางจิตวิทยาที่แข็งแรง ซึ่งอธิบายหลาย ๆ กรณีได้เป็นอย่างดี แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็มีกรณีศึกษาที่มีรายละเอียดเฉพาะเจาะจง และหลักฐานแวดล้อมที่ยากจะมองข้ามไปได้ง่าย ๆ เหมือนกัน
มันคือความตึงเครียดระหว่างสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เรายังไม่รู้
ใช่เลยครับ
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกคนนะคะ นอกเหนือไปจากคำถามที่ว่า ความทรงจำเหล่านี้จริงหรือไม่จริง การที่ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแทบทุกวัฒนธรรมทุกยุคสมัย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ที่จะเข้าใจเรื่องจิตสำนึก และหาความหมายของการมีอยู่ของเราในจักรวาลนี้หรือเปล่าคะ
ครับ
หรือบางทีประสบการณ์ของความทรงจำเหล่านี้ ไม่ว่ามันจะมาจากไหนก็ตาม อาจมีความสำคัญและความหมายในตัวของมันเอง มากกว่าที่เราจะพยายามไปพิสูจน์ที่มาของมันก็เป็นได้ค่ะ